สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูฝนเช่นเคยในวิชาภาษาไทยนะคะ ในวันนี้จะเป็น อี พี ที่สิบแล้วนะคะ เราเรียนกันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบแล้วนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของชนิดของคำอยู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำวิเศษณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง บอกความหมายของคำวิเศษณ์ได้ถูกต้องค่ะ ข้อที่สอง บอกชนิดของคำวิเศษณ์ได้ถูกต้องนะคะ และข้อที่สาม นักเรียนตั้งใจทำงานส่งตรงตามกำหนดเวลาค่ะ นักเรียนยังจำคำว่าคำวิเศษณ์ได้อยู่ไหมคะ ว่าคำวิเศษณ์มันคืออะไรนะคะ เราเรียนกันมาแล้วตั้งแต่ป สี่ และป ห้า นะคะ ครูคิดว่าเด็กๆน่าจะคุ้นคุ้นเคยกันบ้างกับคำวิเศษณ์นะคะ คำวิเศษณ์ก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายนะคะ ขยาย คำว่าขยายก็คือทำให้มัน ใหญ่ขึ้น ชัดเจนขึ้น เข้าใจยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะขยายอะไรได้บ้างนะคะ คำวิเศษสามารถขยายคำนามนะคะ คำนามก็คือ คำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ หรือใช้ขยายคำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม เขาเราเธออาตมาโยมมันนะคะ หรือจะทำหน้าที่ขยายคำกริยา คำกริยาก็คือการกระทำนะคะ หรือ สามารถขยายคำวิเศษด้วยกันเองก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการใช้คำวิเศษนะคะ เราพวกคำนามคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษเนี่ย ที่อยู่ในประโยคเนี่ยมันก็จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำวิเศษนะคะ ซึ่งคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ คนหนุ่มสาวนะคะ ซึ่งคำวิเศษนะคะ คำวิเศษก็คือคำว่าหนุ่มสาวนะคะ สังเกตว่าคำวิเศษเนี่ยที่ทำหน้าที่ขยาย มันจะอยู่ด้านหลังนะคะ อยู่ด้านหลังคำอื่นๆนะคะ หนุ่มสาวนะคะ อยู่ด้านหลังคำว่าคนนี้นะคะ ทำหน้าที่ขยายคำว่าคน ซึ่งคนนะคะ เป็นคำนาม ดังนั้นข้อนี้ทำหน้าที่ขยายคำนามนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เขาหล่อนะคะ หล่อนะคะ เป็นคำวิเศษนะคะ ทำหน้าที่ขยายคำนี้ค่ะ คำว่าเขา ชนิดของคำว่าเขาก็คือคำสรรพนาม ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ทำหน้าที่ขยายคำสรรพนาม ตัวอย่างที่สามนะคะ เรียนเก่งนะคะ เก่งเป็นคำวิเศษนะคะ ทำหน้าที่ขยายคำว่าเรียน ซึ่งคำว่าเรียน เป็นคำกริยานะคะ ดังนั้นข้อนี้ทำหน้าที่ขยายคำกริยานะคะ และตัวอย่างที่สี่นะคะ ผอมมาก คำว่ามากทำหน้าที่ขยายคำว่าผอมนะคะ ซึ่งผอมเป็นคำวิเศษนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงทำหน้าที่ขยายคำวิเศษค่ะ นักเรียนพอเข้าใจบ้างไหมคะว่าคำวิเศษนะคะ มันจะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ขยายทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชนิดของคำวิเศษนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วคำวิเศษนะคะ มีหลากหลายชนิดมากนะคะ แต่ในป หก นี้เราจะเรียนกันกี่ชนิด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ชนิดของคำวิเศษนะคะ คำวิเศษเนี่ยจริงๆแล้วมีมากมายหลายชนิดนะคะ แต่ว่าในป หก นี้นะคะ ครูฝนจะสอนแค่หกชนิดเท่านั้นนะคะ ซึ่งหกชนิดนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ ลักษณะวิเศษค่ะ ชนิดที่สอง ปฏิชยาวิเศษ ชนิดที่สาม นิยมวิเศษ ชนิดที่สี่ อนิยมวิเศษ ชนิดที่ห้า ปริจฉาวิเศษ ชนิดที่หก ประพันธวิเศษนะคะ เดี๋ยวครูฝนก็จะมีคลิปนะคะ สนุกๆกับครูอุ้มอีกเช่นเคย ให้เด็กๆได้ไปศึกษานะคะว่าแต่ละชนิดนะคะ เราใช้กันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมไปดูคลิปการสอนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆชั้นป หก ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครูอุ้มนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะวันนี้อยากรู้ไหมว่าครูอุ้มจะสอนเรื่องอะไรวันนี้สอนเรื่องง่ายนะสอนเรื่องง่ายๆก็คือเรื่องคำวิเศษเรื่องคำวิเศษเนี่ยเราเรียนผ่านกันไปแล้วดังนั้นเด็กๆชั้นป หก ทุกๆคนเนี่ยย่อมมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ววันนี้ครูอุ้มจึงนำเอากลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่งลองดูซิว่าเด็กป หก ของครูอุ้มเนี่ยจะจำเรื่องคำวิเศษได้หรือเปล่าอ้าวถามคำถามแรกเลยเด็กๆคำวิเศษคืออะไรอ้าวคิดนะ คิดนะครูอุ้มให้เวลาคิดห้าวิ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าติ้งดิง <laughs> ติ๊งดิ่งอ่ะกดกระดิ่งด้วยตัวเองนะคำวิเศษคืออะไรเด็กๆคำวิเศษคืออะไรยังจำได้ไหมก่อนที่ครูอุ้มจะเฉลยเนี่ยเราลองดูตัวอย่างประโยคนิดหนึ่งตัวอย่างประโยคเช่นประโยคที่หนึ่งนะฉันสวย ประโยคที่สองเสื้อสีแดง ประโยคที่สามวิ่งเร็ว ประโยคที่สี่เร็วมากอ่ะจบแล้วสี่ประโยคเราลองมาดูซิว่าแต่ละประโยคคำไหนคือคำวิเศษฉันสวยคำไหนคือคำวิเศษลูก สวยถูกไหมเสื้อสีแดงคำไหนคือคำวิเศษ สีแดงอ่าวิ่งเร็วคำไหนคือคำวิเศษ เร็วถูกไหมเร็วมากคำไหนคือคำวิเศษก็ทั้งเร็วและมากเลยถูกไหมดังนั้นคำวิเศษคืออะไรรู้หรือยัง คำวิเศษคืออะไรลูกพอดูออกไหมฉันสวยใครสวย ใครสวยสมมุติว่าครูอุ้มยืนอยู่แล้วเพื่อนครูอุ้มก็ยืนอยู่แล้วครูอุ้มก็พูดว่าฉันสวยแสดงว่าใครสวยครูอุ้มสวยถูกไหม <laughs> คนพูดแหละคือคนที่สวยถูกไหมดังนั้นสวยมันขยายใคร สวยมันขยายฉันนี่แหละคือหน้าที่ของคำวิเศษละดังนั้นคำวิเศษคือคำอะไร คือคำที่เอาไว้ใช้ขยายขยายอะไรบ้างล่ะเด็กๆขยายอะไรบ้างฉันเป็นคำอะไร ฉันเป็นคำสรรพนามดังนั้นสวยขยายสรรพนามลูกหนึ่งนะ คำวิเศษจะขยายสรรพนามอ้าวต่อไปเสื้อสีแดงสีแดงขยายอะไร ขยายเสื้อเสื้อเป็นคำอะไรลูกเสื้อเป็นคำนามดังนั้นวิเศษขยายนามต่อไปวิ่งเร็ววิ่งเป็นคำอะไรวิ่ง วิ่งเป็นคำกริยาเร็วจึงขยายคำว่าวิ่งดังนั้น คำวิเศษก็ขยายคำกริยาด้วย ต่อไปเร็วมากเร็วเป็นคำวิเศษมากก็เป็นคำวิเศษดังนั้นวิเศษก็ขยายวิเศษด้วยสรุปแล้วคำวิเศษคืออะไรได้ใจความยัง สรุปแล้วที่ครูอุ้มกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเด็กๆป หก สรุปให้ครูอุ้มฟังซิว่าคำวิเศษมันคือคำอะไรลูกมันคือคำที่เอาไว้ใช้ขยายหน้าที่ของมันขยายคำอะไรบ้างขยายคำสรรพนามก็ได้ ขยายคำนามก็ได้ ขยายคำกริยาก็ได้หรือขยายคำวิเศษด้วยกันเองก็ได้โอ้โห ง่ายมากๆเลยไม่งงนะไม่งงใช่ไหมถ้าตรงนี้งงเนี่ยจะไปต่อไม่ได้งงปะ งงไหมไม่งงนะดังนั้นไปต่อคราวนี้เราลองมาดูชนิดของคำวิเศษกันคำวิเศษเนี่ยมันมีสิบชนิดลูกมันมีสิบชนิดแต่วันนี้ครูอุ้มเอามาแค่หกชนิดเป็นตัวแทนมาแค่หกชนิดทำไม ทำไมครูอุ้มจึงต้องเอามาแค่หกชนิดเพราะแต่ละชนิดเนี่ยใช้ผิดบ่อยมากอ่าใช้ผิดบ่อยมากนะเราเรามาดูว่าหกชนิดมีอะไรบ้างหนึ่งลักษณะวิเศษ สองปฏิชยาวิเศษ สามนิยมวิเศษสี่ อนิยมวิเศษห้า ปริชาวิเศษ หกประพันธวิเศษมีหกชนิดถูกไหมทำไมครูอุ้มถึงบอกว่าใช้ผิดไอ้ลักษณะวิเศษกับปริชยาวิเศษเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะในชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยมีปัญหามีอยู่เหมือนกันนิดหน่อยเดี๋ยวครูอุ้มจะบอกว่ามีปัญหาอะไรนะสองอันนี้แต่นิยมวิเศษอนิยมวิเศษปริชาวิเศษประพันธวิเศษเนี่ยมีปัญหาเยอะมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกเพราะว่ามันไปซ้ำกับคำสรรพนามไงมันไปซ้ำกับกับคำสรรพนามและก็ใช้สลับสับสนกันอย่างต่อเนื่องเลยนิยมวิเศษใช้สลับกับนิยมสรรพนามอนิยมวิเศษใช้สลับกับอนิยมสรรพนาม ปริชาวิเศษใช้สลับกับปริชาสรรพนามและประพันธวิเศษก็ใช้สลับกับประพันธสรรพนามคราวนี้เราจะมาทำความเข้าใจแต่ละชนิดแล้วก็เจาะลึกเพื่อเด็กๆเนี่ยจะได้เข้าใจว่ามันใช้แตกต่างจากคำสรรพนามอย่างไรอ้าวดูชนิดแรกลักษณะวิเศษครูอุ้มบอกมันไม่มีปัญหาอะไรนะลักษณะวิเศษก็คือคำวิเศษที่บอกลักษณะทั่วไปบอกรูปบอกรสบอกกลิ่นบอกเสียงบอกสัมผัสบอกขนาดบอกสันฐานอันนี้เรียกว่าลักษณะวิเศษเช่นดีชั่วอ่าก็ไว้ขยายคนได้คนดีคนชั่วถูกไหมใหญ่ ใหญ่ก็บอกขนาดขาวบอกสีร้อนเย็นบอกสัมผัสหอมบอกกลิ่นส่วนหวานบอกอะไรบอกรสถูกปะอันนี้ลักษณะวิเศษง่ายๆผ่านไปเลยเนาะคราวนี้ปฏิชยาวิเศษปฏิชยาวิเศษคือคำขานรับหรือคำตอบรับเช่นครับ ค่ะ คะ ขอรับคราวนี้ครูอุ้มไม่เป็นห่วงอะไรเลยเป็นห่วงอยู่คำเดียวคือคำว่า คะ กับคำว่าค่ะอ่ะก็เป็นสองคำเนาะคะกับขะเนี่ยเป็นคำที่ใช้ผิดบ่อยมากๆบ่อยมากๆนะครูอุ้มอยากฝากให้เด็กๆฟังครูอุ้มนะลูกแล้วอย่าใช้ผิดอีกนะครูอุ้มขอร้องเลยนะขอร้องเพราะว่าคำนี้ใช้สลับและอู้ผิดบ่อยเยอะมากจนมีกระแสว่านะ ค่ะ เท่ากับอะไร เท่ากับประหาร นะคะเท่ากับประหารโอ้ยรุนแรงขนาดนั้นรุนแรงขนาดนั้นดังนั้นห้ามใช้ผิดนะเดี๋ยวโดนประหารนะเด็กๆคะ ถ้าออกเสียงคะ ต้องไม่มีไม้เอกเวลาเขียนต้องไม่มีไม้เอกนะแต่ถ้าออกเสียงค่า เวลาเขียนต้องมีไม้เอกเช่นวันนี้หนูมาแล้วค่ะใส่ไม้เอกไหมใส่วันนี้หนูไม่มานะคะใส่ไม้เอกไหมไม่ใส่อ่าเน้นย้ำนะถ้าออกเสียงคะไม่ต้องใส่ไม้เอกแต่ถ้าออกเสียงค่ะ ต้องใส่ไม้เอกด้วยอันนี้เป็นเรื่องเดียวเลยของปฏิชยาวิเศษที่ครูอุ้มเนี่ยค่อนข้างกังวลนะว่าเด็กๆจะใช้ผิดอ่ะดังนั้นผ่านเนาะต่อไป เราลองมาดูอันที่สับสนก็คือนิยมวิเศษลูกนิยมวิเศษเนี่ยจะมีคำว่านี้นั้นโน้นนี่นั่นโน้น ที่ครูอุ้มบอกว่ามันสับสนกับคำนิยมสรรพนามเพราะว่านิยมสรรพนามก็มีนี้นั้นโน้นนี่นั่นโน้นคำเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ชี้เฉพาะเจาะจงจำไว้นะเอาไว้ชี้เฉพาะเจาะจงถ้าครูอุ้มบอกว่าบ้านนี้ของฉันมันเป็นนิยมวิเศษ แต่ถ้าครูอุ้มบอกว่านี้คือบ้านฉันมันคือนิยมสรรพนามมันใช้ต่างกันยังไงนิดเดียว ถ้าคำว่านี้ ไปอยู่ติดกับคำนาม ไปอยู่ติดกับคำนามนะจะเป็นนิยมวิเศษ แต่ถ้าคำว่านี้ไม่อยู่ติดกับคำนามจะเป็นนิยมสรรพนามง่ายไหม ง่ายมากเออดังนั้นผ่านคราวนี้เราลองมาดูชนิดที่สองอ่ะชนิดที่สามนะอนิยมวิเศษอนิยมวิเศษไม่ใช่สิชนิดที่สี่นะชนิดที่สี่อนิยมวิเศษกับอนิยมสรรพนามที่มักใช้สลับกันลูกมักใช้สลับกันอนิยมวิเศษก็จะมีคำว่าไหนอื่นใดอะไร ส่วนอนิยมสรรพนามก็เช่นกันมีคำว่าไหนอื่นใดอะไรเหมือนกันและมันใช้ต่างกันยังไงเราต้องดูตัวอย่างประโยคคุณจะมาเวลาอะไรก็ได้ คุณจะมาเวลาอะไรก็ได้เห็นไหมมีคำว่าอะไรแต่ถ้าเป็นอนิยมสรรพนามจะใช้ว่าอะไรอะไรก็ฉันตลอดมีคำว่าอะไร คราวนี้เนี่ยหลักการใช้ถ้ามันอยู่ติดกับคำนาม เห็นไหมถ้ามันอยู่ติดกับคำนามเวลาเป็นคำนามมันจะเรียกว่าอนิยมวิเศษ แต่ถ้ามันไปอยู่ติดกับคำอื่นที่ไม่ใช่คำนามมันจะคืออนิยมสรรพนามไม่งงนะไม่งงนั้นผ่านเลยต่อไป ปริจฉาวิเศษกับปริจฉาสรรพนามลูกปริจฉาเนี่ยแปลว่าคำถามมักจะมีคำว่าอะไรไหนทำไมใครใด ปริจฉาวิเศษก็จะมีคำเหล่านี้ปริจฉาสรรพนามก็จะมีคำเหล่านี้เช่นกันดังนั้นหลักการจำง่ายๆถ้าคำถามนะคำปริจฉาไปอยู่ติดกับคำนามลูก มันจะเป็นปริจฉาวิเศษงงไหมไม่งงนะแต่ถ้ามันไม่อยู่ติดกับคำนามมันไปขึ้นต้นประโยคและไม่อยู่ติดกับคำนามมันจะเป็นปริจฉาสรรพนามเช่นใครเอาหนังสือมาวางที่นี่คะ คำว่าใครไปอยู่ต้นประโยคเห็นปะมันไม่อยู่ติดกับคำนามมันจึงจัดเป็นปริจฉาสรรพนามส่วนหนังสือใครคะเนี่ยใครอยู่ติดกับหนังสือซึ่งมันเป็นคำนามมันจึงจัดเป็นปริจฉาวิเศษนั่นเองคราวนี้ ชนิดสุดท้ายลูกประพันธวิเศษกับประพันธสรรพนามมันก็จะมีคำว่าที่คำว่าซึ่งคำว่าอันซึ่งคำว่าประพันธสรรพนามก็มีที่ซึ่งอันเช่นกันแต่หลักการใช้ก็คือ ถ้าคำว่าที่ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันไปอยู่ติดกับคำวิเศษมันไปอยู่ติดกับคำวิเศษนะ มันจะเป็นประพันธวิเศษ แต่ถ้าคำว่าที่ซึ่งอันมันไปอยู่ติดกับคำนาม มันจะเป็นประพันธสรรพนามตัวอย่างประโยคเช่นคนสวยๆที่ยืนตรงนั้นเมื่อวันก่อนคือฉันเองเห็นไหมคำว่าที่มันไปอยู่ติดกับคำว่าสวยซึ่งเป็นคำวิเศษมันคือประพันธวิเศษ ส่วนคนที่ยืนสวยๆเมื่อวันก่อนน่ะคือฉันเองคำว่าที่ไปอยู่ติดกับคำว่าคนซึ่งมันเป็นคำนามอันนี้เราจะเรียกว่าประพันธสรรพนามจบลงไปแล้วเรื่องคำวิเศษที่ครูอุ้มนำมาฝากในวันนี้แม่ยาวทีเดียวอาจจะเลยเวลานิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรครูอุ้มมีเวลาเหลือเฟือสำหรับให้เด็กๆเนี่ยทำแบบฝึกหัดพร้อมทำแบบฝึกหัดหรือยังแบบฝึกหัดในวันนี้ก็ไม่ยากเลยถ้าเด็กๆพร้อมทำแบบฝึกหัดแล้วเราไปลุยแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยดีกว่าไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเรียนที่เพิ่งเรียนผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ให้ครูอุ้มด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอการสอนของครูอุ้มนะคะ จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะว่าในคำวิเศษแต่ละชนิดเนี่ย เราเลือกใช้อย่างไรนะคะ ให้มันถูกต้องนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ หรือว่า เอ๊ะ ยังมีข้อสงสัยนะคะ ให้นักเรียนย้อนไปดูในคลิปนะคะ อีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะสอบถามครูฝนมาในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนเข้าใจแล้ว เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในวันนี้นะคะ ครูฝนก็จะให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดนะคะ ซึ่งครูฝนก็มีคำถามแค่สองข้อแค่นั้นล่ะค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คำวิเศษคืออะไรนะคะ ลอกโจทย์แล้วตอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ แล้วก็ขีดเส้นขั้นข้อด้วยนะคะในข้อที่สองนะคะ คำวิเศษมีกี่ชนิดนะคะ ให้นักเรียนตอบก่อนว่ามีกี่ชนิดนะคะ อะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนดูในคลิปนะคะ การสอนนั่นแหละ แล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งเข้าในอัลบั้มวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ เน้นย้ำให้นักเรียนส่งงานนะคะ ให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็อยากถ้าเป็นไปได้อยากให้ส่งวันต่อวันเลยนะคะ ครูฝนจะได้มีเวลาตรวจนะคะ เมื่อนักเรียนทำผิด นักเรียนก็จะได้มีเวลาในการแก้ไขนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูฝนก็ขอให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็รุนแรงมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้นักเรียนนะคะ อยู่แต่บ้านนะคะ ไม่ไปพื้นที่เสี่ยงนะคะ หากมีเวลาว่างก็ให้ทบทวนบทเรียนนะคะ และเดี๋ยวเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ใน วิชาภาษาไทยใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ